ก็สวัสดีครับนี่คือชื่อนั้น เด็กชายหญิงบริสุทธิ์กันยูวีบวกบวก นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นะครับก็ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ นี่ อันนี้เป็นชื่อนะเด็กชายบริสุทธิ์กันยูวีบวกเป็นไดโนเสาร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ส่งถึงประมาณไหนแล้วมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แต่วันที่22ค่อย รับนะครับ นะครับก็มีเพียง เท่านี้นะครับ นะครับวันที่22นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ